สวัสดีครับกลับมาพบรายการอาจารย์วันชัย หายข้องใจใน สาม นาทีที่จะมาไขปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับกฎหมายสามารถรับชมได้ สอง ช่องทางครับช่องทางแรกที่ FINFIN Channel บน BUGABOO.TV ช่องทางที่สอง Podcast FINFIN Channel และวันนี้ผมจะมาตอบปัญหาเรื่องอะไรติดตามเลยครับ การทวงหนี้เป็นมิตรกันเนี่ยตอนกู้แต่จะเป็นศัตรูกันเนี่ยตอนทวงแล้วเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เนี่ยบ่อยๆแล้วเจ้าหนี้เนี่ยก็มีมาตรการวิธีการหลายรูปแบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหนี้นอกระบบคือไม่ใช่กู้กับสถาบันการเงินเนี่ยจะใช้วิธีการนอกระบบสารพัดร้อยแปดพันเก้าเพื่อจะทวงหนี้ให้ได้มา เอาละครับมารู้กันเลยว่าอะไรบ้างที่เจ้าหนี้ทำได้ไม่ได้คนที่เป็นลูกหนี้จะได้ตั้งหลักถูกผมขอแค่สามนาที แล้วคุณจะหายข้องใจครับ เรื่องนี้นะครับมันปรากฏทั้งเป็นข่าวสารพัดเลยครับเรื่องเจ้าหนี้โหดกฎหมายเนี่ยเขาออกมาเพื่อจะปกป้องคุ้มครองลูกหนี้เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้เนี่ยนอกระบบหรือในระบบก็ตามใช้วิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคืออะไรครับห้ามใช้วิธีการรุนแรงไม่ว่าจะกระทำด้วยวิธีการทุบตีข่มขู่คุกคามผิดอาญาแล้วกฎหมายทวงหนี้ยังบอกเลยว่าใครทำอย่างนี้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินห้าแสนแล้วดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามได้ไหมไม่ได้ไปเที่ยวเปิดเผยติดข้อความประจานเหมือนอย่างที่เป็นข่าวนะครับไปจัดการในลักษณะว่าเวลาทวงหนี้เนี่ยทวงไปที่ซองจดหมงจดหมายอะไรเนี่ยกันแบบชัดเจนเนี่ยทำไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับเจ้าหนี้คนใดที่มีพฤติการอย่างที่ผมว่านี้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเห็นไหมครับคนเป็นเจ้าหนี้นึกว่าจะทะเลอทะล่าใช้อำนาจบาดใหญ่ไปเที่ยวประจงประจานดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเผลอๆตัวเองเนี่ยอาจจะติดคุกเสียเปล่านะครับคนที่ไม่ใช่เจ้าหนี้เนี่ยไปเที่ยวทวงหนี้ไม่ได้นะครับเว้นไว้แต่คุณได้รับมอบหมายเท่านั้นถ้าอยู่ๆจะเที่ยวให้ใครตะใครเนี่ยมาทวงหนี้แทนไม่ได้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองข้าราชการตำรวจตำรวจเนี่ยจะมาเที่ยวแต่งชงแต่งชุดแล้วมาทวงหนี้คนอื่นก็ไม่ได้ผิดกฎหมายเหมือนกันและทวงเนี่ยต้องทวงให้ถูกตัวถูกคนไปทวงกับคนอื่นก็ผิดกฎหมายและที่สำคัญเนี่ยเขากำหนดเวลาให้ทวงนะครับเพราะอะไรครับเมื่อก่อนนี้เจ้าหนี้ทวงเช้าสายบ่ายค่ำทวงกันทั้งวันทั้งคืนไม่สนใจว่าจะวันหยุดวันนักขัตฤกษ์ใดๆทั้งสิ้นกฎหมายเขาเลยกำหนดครับต่อไปนี้จะทวงหนี้กับลูกหนี้นั้นกำหนดเวลาการทวงครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ให้ทวงได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม พอสองทุ่มแล้วไปเที่ยวทวงเนี่ยนะครับผิดกฎหมายมีสิทธิ์ถูกดำเนินคดีอาญาและเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งก่อนแปดโมงก็ทวงไม่ได้อีกเหมือนกันนะครับไม่ใช่นึกสนุกหกโมงเช้ารีบทวงเลยผิดกฎหมายนะครับส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาให้ทวงได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นถ้าคุณทวงนอกเหนือจากเวลาที่กำหนดมีความผิดนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้มีกฎกติกาอย่าไปเที่ยวคิดว่าเจ้าหนี้มีอำนาจนึกอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจอย่างไรก็ได้ถ้ารู้อย่างนี้แล้วทุกฝ่ายต้องระมัดระวังแต่เหนือสิ่งอื่นใดผมย้ำนะครับคนที่เป็นลูกหนี้เป็นหนี้เขาต้องใช้และมีหรือไม่มีต้องเจรจากันให้ดีๆอย่าถึงขนาดลงมือลงไม้ต่อกันใครก็ตามที่เป็นเจ้าหนี้ทำนอกเหนือจากกฎหมายกำหนดก็มีสิทธิ์ติดคุกได้ลูกหนี้ก็โดนฟ้องได้ดังนั้นต้องเข้าใจกฎกติกาเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ใครมีคำถามอะไรฝากไว้ที่สองช่องทางนี้นะครับและคราวหน้ามาดูว่าผมจะตอบคำถามของใครเรื่องอะไรติดตามกันนะครับ